สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาแจกสูตรวิธีผัดไส้มะพร้าว เป็นสูตรไส้เค็มค่ะ ไว้ทำขนมเบื้อง ขนมถังแตก หรือจะทำเป็นไส้ขนมต่างๆก็ได้ค่ะ สูตรที่ให้ในวันนี้อร่อยลงตัวมากค่ะ ไปเริ่มทำกันเลย อันดับแรกเราก็จะนำสามเกลอไปโขลกรวมกันให้ละเอียดก่อนค่ะ ก็จะมีกระเทียม รากผักชีพริกไทย พอโขลกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนผสมต่อไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดตัวไส้กันเลยค่ะ ตั้งกระทะจากนั้นก็ใส่น้ำมันพืช แล้วก็เปิดไฟใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อน จากนั้นก็รอจนกว่าน้ำมันจะร้อน พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็จะนำสามเกลอที่เราโขลกรวมกันเมื่อสักครู่นะคะ มาผัดให้หอมเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราหมั่นคนนะคะ ผัดไปจนกว่าตัวสามเกลอของเราจะสุกเหลืองหอมดีค่ะ พอผัดมาจนสามเกลอสุกเหลืองหอมดีแล้วเราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ น้ำตาลทรายขาว หรือจะใส่เป็นน้ำตาลอย่างอื่นก็ได้ค่ะ ความหวานก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบ จากนั้นก็ใส่เกลือ แล้วก็คนไปจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คนมาจนน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวทึนทึกขูดเส้นตามลงไปค่ะ ในส่วนของเนื้อมะพร้าวเราก็ได้ใช้เป็นมือแมวในการขูดนะคะ ในส่วนของลักษณะมะพร้าวใครจะขูดให้เป็นเส้นแบบนี้ หรือจะขูดให้เป็นลักษณะทรงหยาบก็ได้ค่ะ อันนี้เอาตามความชอบของแต่ละคนเลยนะ ส่วนของเราก็จะเอาลักษณะเส้นแบบนี้ก็สวยดีค่ะ จากนั้นเราก็จะผัดไปจนกว่าส่วนผสมทุกอย่างจะเข้ากันดี พอเราผัดจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่สีผสมอาหารค่ะ ส่วนสีที่ใช้เราใช้เป็นสีส้มแดงนะ เสร็จแล้วก็ใส่ใบมะกรูดซอยค่ะ ในส่วนความเข้มอ่อนของสีอันนี้ก็ปรับได้ตามความชอบเลยนะ ใครที่ชอบสีเข้มมากกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มสีผสมอาหารลงไปได้ค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะผัดไปจนกว่าส่วนผสมทุกอย่างจะเข้ากันดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ผัดจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ลักษณะตัวไส้ก็จะออกฉ่ำแบบนี้เลยนะคะ ในขั้นตอนการผัดไส้ไม่แนะนำให้ผัดแห้งเกินไปนะ ให้มีลักษณะฉ่ำแบบนี้จะอร่อยค่ะ ในส่วนของตัวสีนะคะ ใครที่ชอบสีอ่อนกว่านี้ก็สามารถปรับลดได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดแก๊สจากนั้นก็พักไว้ให้คลายร้อนค่ะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีผัดไส้มะพร้าวสูตรนี้เป็นไส้เค็มนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ ในส่วนของรสชาติก็จะออกมาเค็มนำหวานตามนิดๆ หอมกลิ่นเครื่องเทศและมะพร้าวมากค่ะ สูตรที่ให้ในวันนี้เป็นสูตรที่อร่อยลงตัวมากค่ะ อยากให้ไปลองทำกันดูนะ ส่วนวิธีการเก็บรักษา แนะนำให้เก็บไว้ในภาชนะที่มีฝาปิดให้สนิท แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดา ก็จะสามารถเก็บไว้ได้หนึ่งสัปดาห์ค่ะ หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะ สูตรที่เราให้ในวันนี้เป็นสูตรที่ทำขายได้จริงนะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ